วัด พี อาร์ ที นะครับ พี ไอ พี อาร์ ที แล้วก็เราก็ back แล้วจะวัด burst frequency นะ burst frequency มันแล้วเราเราต้องใช้ narrow นะครับ สองจุดแปดหนึ่งศูนย์ ความถี่หลอดแมกนีตรอน เวลาหลอดแมกนีตรอนเสียเนี่ยคุณจะเปลี่ยนความถี่ใหม่เนี่ย คุณเอาหลอดใส่มาใหม่คุณไม่รู้ว่าหลอดนั้นความถี่เท่าไหร่ ถูกป่ะ คุณต้องจะสั่ง radiate เนี่ยแล้วก็มาวัดความถี่นี้แล้วค่อยไปไปจูนหลอดแมกนีตรอนให้มาได้ความถี่ เท่ากับเครื่องรับที่เราตั้งเอาไว้ Radar ทุก site เป็นเหมือนกันหมด ใช้หลักการนี้เหมือนกัน ที่หลอดแมกนีตรอนจะมีตัวปรับจูน มือไม่มือหมุนถ้าเป็นของ mobile มือหมุน C-band ของที่นี่ใช้ไขควงไขควงจูนไขควงปากแบนหมุนจูนเอา นะนี่คือความถี่ นะครับ burst frequency แต่เนี่ยวัด pulse width ใช่ไหม burst width ผมไม่แน่ใจตัวนี้ หนึ่งจุดแปด microsecond คือเครื่องนี้วัดได้สามอย่าง พี อาร์ เอฟ pulse width frequency สามตัวอยู่ที่เดียวกัน
ไอ้ไอ้ที่
วิธีวัดก็คือคุณจะใช้ความถี่อย่างอื่นไม่ได้เลย นะครับ คุณต้องเป็นพวก ถ้าผมเป็น present ใหม่ นะถ้าเกิดมามันเป็น channel หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมาเลือก channel สาม พอสามเสร็จเนี่ยตัวเนี้ย มันมันไม่ได้มันเป็นความถี่ทั่วไปเหมือนความถี่วิทยุอ่ะแต่ตัวเนี้ยของเครื่องส่งเรามีเพาขี่เข้าไปด้วย มันจะจับไม่ได้เราต้องวัดเป็นแบบเพา นะครับเราก็ต้องเลือก frequency period นะครับแต่จะมี frequency ratio มี pulse burst ใช่ไหม เนี่ย ไอ้ตัวนี้ ratio โทษทีผมไม่ใช่ period pulse and burst นะครับแล้วเลือก pulse width เรียก burst frequency burst width พี ไอ พี ไอ นะถ้าเป็นความถี่เราก็ต้องเลือกตัวนี้ แล้วก็ narrow ถ้าอย่างนี้มันไม่ออกเราต้องเลือกความถี่มันแคบให้ให้มันสแกน narrow แคบลงมา โอเคไหม
อันนี้ on off ต้อง on ให้มันทำงาน
ที่สำคัญระวังจริงๆชุดนี้ครับ power มันสูงเราต้องป้องกัน channel เครื่องพังถ้าพังแล้วก็จบกัน
อืม
อย่างน้อยไม่รู้เรื่องอ่ะ atten สูงเอาไว้แล้วค่อยๆลดทอนลงมา ถ้าวัดไม่ได้ค่อยๆลดทีละน้อยทีละน้อยลงมาอย่าไปแบบอย่าไปรีบทำ พังมาเยอะ ผมบอกให้พวกผมอ่ะ
เฉพาะตอนนี้เท่าไหร่นะครับ power ทอน
ก่อนจะทำเนี่ยคือเวลาจะใช้เครื่องลูกค้าเนี่ยผมต้องคิดแล้วคิดอีกช้าๆไว้ เร็วไม่ได้ เอา safety สูงไว้ก่อน แล้วค่อย ลดทอนลงมา
อาจารย์ครับเวลาเราดูพิกัดเราก็ดูตรงจากเครื่องนี้ว่าอ่ามันมันทนได้ประมาณเท่าไหร่ดูจากตรงไหนอะ จะได้ดูแบบเวลาวัดอย่างเงี้ยจะได้ดู
ที่จริงอ่ะ manual สเปคเครื่องมันมีบอก แต่ละ channel นี่ manual เลยนะแต่ถ้าเราดูเนี่ยดูข้างนี้ ซูมแล้วถ่ายแล้วก็ซูมดู
อ๋อยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ดี บี ก็ถ้าถ้าคำนวณแล้วก็คงประมาณห้าวัตต์ ส่วนมากไม่เกินห้าวัตต์หรอกพวก channel พวกนี้ เพราะนั้นเราจะวัดวัตต์สูงเราต้อง คือเราเราต้องป้องกันของเราพังด้วย ถ้าพังแล้วมันแพง เครื่องวัดพวกนี้แพงแต่เมื่อก่อนสมัยก่อนเป็นแสนนะหลายแสนนะเดี๋ยวนี้ยังถูกลง เมื่อก่อนมันแพงมาก
เดี๋ยวนี้เอาที่ ไอ โอ